หลายคนอยากจะได้อะไรนะ
ลูกนั่งไม้เก่า
ลูกนั่งไม้เก่าไม้แดงนะครับ มันเป็นไม้แดงนะครับ แล้วให้ดูความกว้าง
เกิน 22 นิ้ว
เกิน 22 นิ้ว ความสูง
50 สบาย
50 สบาย
50
ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มาก สวยมากเลยนะครับ เป็นไม้แดง ไม้แดงทั้งหมดเลยเนาะ
ไม้แดงทั้งหมดเลย
มีทั้งหมดหกตัว ท่านไหนสนใจสามารถส่งให้ได้เลย เอาขึ้นรถกระบะส่งให้ได้ แต่ขอค่าส่งค่าน้ำมันนะครับผม อยู่ละแวกภาคกลางสามารถส่งให้ได้นะครับผม มีหกตัว ตัวละ 3,500 นะครับผม ตัวละ 3,500 ท่านไหนสนใจนะ โอ้ สวยนะลุงเนาะ เนี่ย แล้วท่านไหนอยากจะ
เล็กหน่อยก็ได้
สนใจอยากจะเอาเล็กๆ หน้านี้ก็ได้ หน้านี้ก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ยลุง
2,000 ประดู่
ไม้ประดู่ใช่ไหมครับ นี่ไม้ประดู่สั่งทำได้นะครับ ออเดอร์มาเลยนะครับผมว่าจะชอบขนาดเท่าไหร่ลุง ขนาดหน้ามันประมาณเท่าไหร่ครับ
17
หน้า 17 ประมาณนี้คร่าวๆ เนาะ
7 เนี่ย วัดด้านแบนนะเนี่ย
ครับ
นี่
17 ความสูงน่าจะ
50 เหมือนกัน
50 เหมือนกันนะครับ ราคา
2,000 เผื่อไว้อีก
ตัวนี้นะครับผมต้องรอให้เสร็จก่อนเนาะ แล้วค่อยว่ากันนะครับ ต้อง 2,000 อัพอยู่แล้วแหละ
ใช่
เพราะว่ามันเป็นไม้ประดู่ ไม้ประดู่นะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มีแค่หกตัวนะครับ เอาขอคนพร้อมโอนนะครับผม เดี๋ยวจะส่งให้เลยนะครับ มาคิดค่าส่งอะไรกันต่างหากนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ
แต่เขาจะเอาไซส์ไหนก็บอกมา เล็กหน่อยก็ได้ ไม้แดงอะ ลูก
สั่งทำได้เลย
แต่ลูก 1,700 1,800 2,000 เลย แล้วแต่มี ลูกเล็กก็มี ไม้เก่าเนี่ย
ครับผม
ได้ ไปทำ
หรือว่าอยากจะออเดอร์สั่งกับลุง เอาเบอร์โทรลุงด้วย
ฮะ ครับ เดี๋ยวก็โทรมาขี้เกียจ
<laughs> โอเค พี่เพื่อนนะครับผม ดูลุงนะ แกไม่เล่นโทรศัพท์นะครับ แกจะตัดเลย แกจะปัดให้หนุ่มเกษตรเป็นคนจัดการ เพราะว่าหนุ่มเกษตรก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับผมก็นี่แหละเอาโปรโมทให้ลุง แล้วก็ท่านไหนสนใจหรืออะไรนะ สอบถามหนุ่มเกษตรเข้ามาได้ เพราะว่าบ้านอยู่ติดกัน บ้านอยู่ติดกันนะครับ อยากได้ไม้หน้าไหน อยากได้ไม้ทรงไหน หรืออยากได้โต๊ะกินข้าว โต๊ะรับแขกนะครับ ก็สั่งหนุ่มเกษตรได้ หนุ่มเกษตรก็วิ่งมานะครับ
ขึ้นหมอนแล้วพร้อมผ่าเลย จะใกล้แล้ว
เดี๋ยวไม้ประดู่ท่อนใหญ่ๆ ก็พรุ่งนี้จะผ่าใช่ไหม พรุ่งนี้จะผ่าไม้ประดู่แผ่นหน้าใหญ่ๆ นะลุงเนาะ
เดี๋ยวผมถามมาดูอยู่ของ
คนถามเยอะสนใจ เดี๋ยวผ่าออกมาสวยมาก โอเคครับผม สวัสดีครับ